ครับเดี๋ยวเราเอียงศีรษะด้านซ้ายนะครับคุณหมอหนึ่งครับเดี๋ยวลงเจลนะครับ
สวัสดีค่ะ หมอหนึ่งสยามลอฟคลินิกค่ะ วันนี้นะคะหมอหนึ่งจะมาแนะนำ Ulthera เครื่องใหม่ล่าสุดนะคะ Ulthera SPT นั่นเอง ซึ่งวันนี้หมอหนึ่งจะมาลองทำด้วยตัวเองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงและจะเจ็บแค่ไหนเดี๋ยวหมอหนึ่งจะรายงานให้ฟังเป็นหมอต้นรออยู่ข้างในแล้ว มาดูกันว่า Ulthera SPT พิเศษยังไง ดียังไง และเห็นผลจริงไหมตามไปดูกันเลยค่ะ แบบไหนดีวันนี้
สำหรับรูปหน้าของคุณหมอหนึ่งนะครับนะจะมีปัญหาเรื่องเนื้อแก้มค่อนข้างเยอะนะครับความหย่อนคล้อยคงยังไม่มีแต่ว่าเป็นตัวของตัวแก้มมากกว่านะครับเราอาจจะใช้ตัว Ulthera เนี่ยในการกระชับบริเวณส่วนนี้นะครับให้ยกขึ้นไปทำให้มันดูเรียวขึ้นความเป็นเนื้อแก้มเนี่ยอาจจะลดลงนะครับ
แก้มหมอหนึ่งก็จะเล็กลงด้วยใช่ไหมคะ
เล็กลงครับเดี๋ยวลองเริ่มกับแก้มก่อนนะครับ
แผนของหมอหนึ่งก็คือทำทุกๆ6 เดือนเลยได้ไหมคะคุณหมอต้น
ทุกๆ6 เดือน ได้ครับเฉพาะแยกเฉพาะส่วนได้สมมุติว่าคนไข้ผลเป็นที่น่าพอใจละสามารถอยู่ได้ถึง1ปีเลยเราก็มาเลือกทำจุดอื่นได้เช่นคอเช่นเหนียงหรือแม้กระทั่งช่วยในการยกกระชับคิ้วนิดหนึ่งได้ครับ
เดี๋ยววันนี้จะลองทำดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวผลออกมาเป็นยังไง6
ครับ
เดือนมาดูกันนะคะ
ครับเดี๋ยวเราเอียงศีรษะด้านซ้ายนะครับคุณหมอหนึ่งครับเดี๋ยวลงเจลนะครับ เริ่มต้นก็สแกนหางนะครับหาชั้น SMAS นะครับ
โหน่ากลัวมาก ไม่เจ็บเลยค่ะ นี่ขนาดไม่ได้แปะยาชานะ นี่ทำไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะนี่ยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้เราพักนิดนึงพักเบรก คือวันนี้หมอหนึ่งไม่ได้แปะยาชาด้วยนะคะ แต่วันนี้ทำแบบสดเลย ซึ่งมันถามว่าเจ็บไหมคือสำหรับหมอหนึ่งแล้วหมอหนึ่งไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะอยู่ในวงการนี้มานานแล้วทำให้รู้สึกไม่เจ็บหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับหมอหนึ่งมันไม่เจ็บจริงๆ มันมีความรู้สึกแค่รู้สึกอุ่นๆนิดๆเองนะคะ ทนได้ไม่แปะยาชาก็สามารถทำได้นะคะ แต่สำหรับใครที่กลัวเจ็บหรือว่าอาจจะแบบมีความรู้สึกแบบเซนซิทีฟเจ็บง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะเราอาจจะแปะยาชาช่วยสักครึ่งชั่วโมงหรือ45 นาทีก่อนทำสำหรับหมอหนึ่งหมอหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่เจ็บเลยแล้วมันฟินมากนะทำเสร็จรู้สึกหน้าตึงๆด้วยอ่ะเนี่ยเราทำไปแค่มุมนี้เองนะตอนนี้นะรู้สึกหน้าตึงแล้วค่ะเดี๋ยวต้องมาลองนะสำหรับใครที่อยากเรื่องยกกระชับนะคะ ที่หนึ่งของยกกระชับยกให้ Ulthera SPT ตัวนี้เลยนะเยี่ยมจริงๆ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำ Ulthera ของหมอหนึ่งวันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากทำ Ulthera เหมือนหมอหนึ่งสามารถทักเข้ามาได้ที่สยามลอฟคลินิกตอนนี้เรามีโปรโมชั่น 29,999 บาททักเข้ามาได้เลยนะได้ทำเลยแน่นอนอย่าลืมทักเข้ามากันนะ